พระธาตุประจำปีเกิดสิบสองนักษัตรเสริมสิริมงคลให้ปังๆที่เห็นอยู่นี่สิเป็นพระธาตุจอมทองสำหรับคนที่เกิดปีชวดอยู่จังหวัดเชียงใหม่ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากไปไหว้หรือไปสักการะก็ไปได้ที่จังหวัดเชียงใหม่พระธาตุจอมทองปีชวดของคนที่เกิดปีชวดเดี๋ยวสิพาไปเบิงปีต่อๆไป ไปเฮ้าไปเบิงปีต่อไปสิเป็น ปีฉลู นี่สิเป็น วัดพระธาตุลำปางหลวงอยู่จังหวัดลำปางสำหรับคนที่เกิดปีฉลูอ่าลองไปเบิงสำหรับคนที่มีเวลาว่างนะถ้าบ่มีเวลาว่างก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องอืมอันนี้สำหรับคนที่เกิดปีฉลูไปเฮาไปเบิงปีต่อไป อันนี้สิเป็นพระธาตุช่อแห่สำหรับคนที่เกิดปีขานอยู่จังหวัดลำปางอยู่จังหวัดแพร่ขออภัยค่ะ อันนี้สิเป็นพระธาตุอยู่จังหวัดแพร่ สำหรับคนเกิดปีขานถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากไปสักการะอยากไปไหว้ก็ อยู่ที่จังหวัดแพร่ งามเนาะแต่ละหม่องมีแต่งามๆทั้งนั้นเลยนะพี่น้อง เบิ่งท่านบ่สวยอ่ะอืม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกปีนึงไปไปกันต่อเลยเฮา อันนี้สิเป็นพระธาตุแช่แห้ง สำหรับคนที่เกิดปีเถาะข่อยอ่านถูกบ่ฮึพระธาตุแช่แห้งแล้วเนาะอืม สำหรับคนที่เกิดปีเถาะอยู่จังหวัดน่านพระธาตุนี่อยู่จังหวัดน่านนะ สำหรับคนที่แบบว่าอยากเดินทางไปหรือว่าบางบางคนอาจสิหูจักอยู่ละน้องเนาะแถบแถบแถบทางเหนือนะเขาเจ้าสิหูจักกันดีอยู่ละมั้ง แต่ว่าถ้าเป็นคนทางอื่นก็อาจจะบ่หูจักจังซี่ลองไปเบิ่ง เห็นอยู่นี่สิเป็นพระธาตุพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงอ่าปีมะโรงให้ไปให้ไปพระธาตุหม่องนี้ หรือว่าตามศรัทธาล่ะถ้าเกิดว่าผู้ใดศรัทธาวัดใดก็ไปวัดนั่นคือว่าล่ะเนาะพี่น้องอืมบ่ต้องแบบว่าอันนี้ก็ได้ บ่ต้องแบบว่าไปไหว้พระธาตุประจำปีเกิดก็ได้แต่ว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดมาสำหรับคนที่แบบว่าประจำปีเกิดจังซี่แหมหรือว่าเฮาบ่ได้เกิดปีนี้เฮาอยากไปวัดนี้ก็ได้ไปพระธาตุนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ เดินทางสะดวกไปไปง่ายมากง่ายก็ไปโลด <laughs> ไปเฮาไปปีต่อไป ที่เห็นอยู่นี่สิเป็นพระมหาเจดีย์พุทธคยาท่าสำหรับคนที่เกิดปีมะเสง พระมหาเจดีย์อันนี้สิเป็น อยู่ประเทศอินเดียนะแต่ แต่ว่าถ้าเฮาเดินทางบ่สะดวกหรือว่าเฮาไปบ่ได้เฮาก็ไปวัดนี่แทนก็ได้ ไปวัดอนาโยจังหวัดพะเยาหรือว่าวัดจองคำจังหวัดลำปางแทนก็ได้อืม เพราะว่ามันอยู่ในประเทศไทยแต่ว่าหม่องนี้นี่สิเป็นอินเดีย พระมหาเจดีย์พุทธคยาท่า อยู่อินเดียบ่ได้อยู่ในประเทศเฮานะแต่ว่าถ้าเฮาบ่สะดวกหรือว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดสะดวกก็ไป ไปหม่องนี้ถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่สะดวกก็ไปวัดอนาโยพะเยาหรือว่าวัดจองคำจังหวัดลำปาง หวังว่า คือสิได้แทนกันได้เพิ่นว่าแทนกันได้อยู่จั่งซี้แหมลองไปเบิ่ง ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะช่วงนี้ ที่เห็นอยู่นี่สิเป็นพระธาตุ เป็นพระธาตุเวดากองสำหรับคนที่เกิดปีมะเมีย อาจสิอัน อาจสิไปบ่ได้หรือบางคนอาจสิไปได้เนาะอยู่พม่าแม่นบ่ถ้าข้อยจำบ่ผิดนี่ว่ามันอยู่พม่า อยู่ประเทศพม่าถ้าเกิดว่าเฮาไปบ่ได้อีหลีเฮาก็ไปพระบรมธาตุตากแทนก็ได้อืมเฮาไปจังหวัดตากแทนก็ได้ พระบรมธาตุ อันนี้สิเป็นพระธาตุเวดากองปีมะเมีย คิดว่าอยู่ประเทศพม่าแหละหม้องนี้อืมแต่ว่างามเด้ล่ะเนาะพี่น้องเห็นเห็นคนไทยอะไปหลายอยู่ อยู่หม้องเนี่ยผู้ใดผู้ใดก็ถ่ายรูปมาอวดกันจั่งซี้แหมคิดว่าคนไทยอะไปหลายหม้องนี้ ลองไปไปไป ต่อไปก็เป็น ปีมะปีมะปีมะเมียแล้วแม่นบ่ปีมะเมียแล้วก็เป็นปีมะแม่ไปเฮาไปปีมะแม่ต่อเลย เห็นอยู่นี่สิเป็นพระธาตุดอยสุเทพเชียงใหม่สำหรับคนที่เกิดปีมะแม่อ่ะอันนี้ก็บ่ต้องเดินทางไกลบ่ได้ไปนอก บ่ได้ไปนอกประเทศเฮาเนาะเอออันนี้อยู่ในประเทศไทยเฮาอยู่จังหวัดเชียงใหม่ อันหม้องนี้ก็เคยเห็นเขาเจ้าถ่ายรูปมาให้เบิ่งหลายอยู่เห็นอยู่อยู่ในเฟซในหยังก็ได้อืมงามอยู่เด้เนาะพี่น้องนี่ สำหรับคนที่เกิดปีมะแม่ ต่อไปเลยไปปีวอกเฮาไปปีวอก อยู่นี่ก็คือ พระธาตุพนมสำหรับคนที่เกิดปีวอกเอออยู่ในประเทศไทยอันนี้อยู่ภาคอีสานเนาะคิดว่าสิไปง่ายมากง่ายอยู่บ่ได้ไปต่างประเทศอ่ะ สำหรับคนที่แบบว่าเกิดปีวอกให้ไปไหว้พระธาตุพนมอย่างประมาณนี้หรือว่าคนบ่ได้เกิดปีนี้ก็ไปได้ <laughs> ไปได้ซุหม่องอะล่ะพี่น้องตามที่เฮาแบบว่าอยากไปเฮาอยากไปหม่องนี้หรือว่าเฮามี อันเฮาเฮามีความศรัทธาเออเฮามีความศรัทธาที่สิไปหม่องนี้เฮาก็ไป บ่ว่ากันบ่ว่าคนที่เกิดปีใดก็ได้ไปได้เบิด หม่องนี้สิเป็นพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนสำหรับคนที่เกิดปีระกา จังหวัดลำพูนอันนี้ก็มาทางเหนืออีกแล้วเออ ส่วนมาก พระธาตุนี่สิอยู่ทางเหนือหลายนะอืมที่แบบว่าสำหรับพระธาตุประจำปีเกิดนี่สิมีภาคอีสานอยู่ อยู่จักหม่องหึ คิดว่าอยู่มีอยู่หม่องเดียวอะล่ะอืม มีแต่มีแต่อยู่อันพระธาตุพนมที่เฮาไปไหว้นะ นอกนั้นสิเป็นภาคเหนือแล้วก็สิเป็นต่างประเทศ ลองไปอีกพะลองไปอีก ลองไปอีกปีหนึ่งสองปีเหลืออยู่สองปีเหลือปีจอกับปีกุลไปไปต่อเลย อันนี้สำหรับคนที่เกิดปีจอ พระธาตุจุฬามณีวัดเกตการามจังหวัดเชียงใหม่ อยู่เชียงใหม่อีกแล้วงามเนาะพี่น้องทางขึ้นเขาเจ้าไหม งามอ่ะสวยงามดี มีพญานาคแบบ โดดเด่นเลยอ่ะทางขึ้นเขาเจ้างามสำหรับคนที่เกิดปีชวดโอ้ปีจอขออภัยค่ะปีจอ พระธาตุจุฬามณีวัดเกตการามจังหวัดเชียงใหม่ อ้าวเหลืออยู่หนึ่งปีเหลืออยู่ปีกุลไปต่อเลย มาแล้วสำหรับคนที่เกิดปีกุลอันนี้สิเป็นพระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงรายสำหรับคนเกิดปีกุล ครบแล้ว สิบสองราศี สำหรับพระธาตุประจำปีวันเกิดสิบสองนักษัตรเสริมสิริมงคลให้ปังๆหรือว่าผู้ใดศรัทธาวัดใดหรือว่าใกล้วัดใดสะดวกวัดใดหม่องใดก็ไปได้เบิดเพราะว่าอันนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาสำหรับปีเกิดซื่อๆสำหรับคนที่บ่ได้เกิดปีนี้ก็ไปได้คือเก่าหรือว่าบ่สะดวกเดินทางจังซี่หรือว่าบางคนอาจสิสะดวกไปต่างประเทศจังซี่อย่างพม่าหรือว่าไปประเทศอินเดียจังซี่ก็ไปได้ อืมบ่ว่ากัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอาจสิแบบว่าเออ ไปไหว้พระเสริมสิริมงคลจังซี่นะเดินทางกันไปมีหม่องมีหม่องไปกันละบ่เออคิดไว้หรือยังว่าปีใหม่นี่สิไปหม่องใดหรือว่าสิกลับบ้านหรือว่าสิไปเที่ยวหยังสิน่ะลอง ลองศึกษาหาข้อมูลเบิ่งถ้าเกิดว่า ศึกษาหาข้อมูลได้แล้วก็ฟ้าวจองโรงแรมจองที่พักเพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะยังบ่เต็มแต่ว่าถ้าไปใกล้ๆหรือว่าไปช่วงแบบว่าใกล้ๆเทศกาลอีหลีมันอาจจะเต็มแล้วจังซี่นะลองศึกษาหาข้อมูลเบิ่ง